ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับย้ำเสมอย้ำทุกครั้งเลยว่าผมดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจังไม่ได้ดูเล่นๆนะครับแต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับนะอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดกังวลใดๆนะครับเพราะมันเป็นการทำนายโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะครับถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto 95ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยนะครับผมนะ ส่วนท่านที่อยากติดตามผลงานอื่นๆของผมก็ไปตามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ Motto Creator ชื่อเดียวกับ YouTube นี่แหละ Motto Creator นะครับจะมีผลงานอื่นๆของผมที่ไม่ได้ลงใน YouTube เช่นภาพถ่ายภาพนิ่งวิดีโออื่นๆไลฟ์สไตล์อะไรก็แล้วแต่นะจะลงไว้ที่ Facebook นะครับไปติดตามกันได้ครับผมโอเคนะครับ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือคุณมีเสน่ห์ในด้านไหน ผู้คนเขาจะประทับใจคุณในด้านไหนคุณมีเสน่ห์ในด้านไหนนะมีไพ่ให้เลือก3กองเช่นเคยนะกองที่1หลวงพ่อรวยกองที่2หลวงพ่อทันใจกองที่3พระไพรีพินาศนะครับผมยังเป็นองค์พระเดิมนะยังไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวถ้าจะเปลี่ยนแต่ผมเปลี่ยนเองนะโอเคนะครับก็อยากให้เลือกเพียงกองเดียวนะครับเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงกับคุณที่สุดนะแต่ถ้าคุณบอกว่าเลือกมาแล้วไม่ตรงเลยอยากดูกองอื่นได้ไหมได้เลยครับนะหรือจะดูหมดเลย3กองได้ไหมเพื่อความบันเทิงเพื่อความเพลิดเพลินได้เลยไม่มีปัญหานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าคุณมีเสน่ห์ด้านไหนเป็นพิเศษโอเคครับไปดูกันเลยครับโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่1นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อคุณมีเสน่ห์ด้านไหนเป็นพิเศษคุณได้ไพ่ ราชินีถ้วย สองไม้เท้า สี่เหรียญ โอ้โห เจ็ดไม้เท้า ดีจัง สองเหรียญคุณกองที่1ไม่ต้องอธิบายกันมาก คุณมีเสน่ห์ด้านไหนเป็นพิเศษคุณมีความเก่งในหลายด้านเลยนะ ผู้คนส่วนใหญ่ที่ได้รู้จักคุณได้พบคุณเนี่ยเขาจะชื่นชมในความสามารถคุณเพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน ด้านความสัมพันธ์คุณก็เข้ากับผู้คนได้ดีเป็นนักเจรจาที่เก่งด้านการงานคุณสามารถทำหน้าที่ของคุณได้ดีและเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ช่วยให้คนอื่นได้อย่างดีด้วยใครมีปัญหามาหาคุณไม่ผิดหวังด้านการเงินคุณก็เป็นเขาเรียกนักวางแผนการเงินที่ดีคุณจะไม่ค่อยมีปัญหาการเงินสักเท่าไหร่ถ้ามีปัญหาคุณก็จะแก้ได้นะ รวมทั้งคุณสามารถเป็นที่ปรึกษาในเรื่องต่างๆที่กล่าวไปแล้วให้กับคนอื่นได้เป็นที่ปรึกษาด้านความสัมพันธ์ได้ด้านการงานการใช้ชีวิตได้ด้านการเงินได้คุณเก่งทั้งการกระทำให้ตัวเองนะและการเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้แนะนำผู้อื่นคุณมีความสามารถรอบด้านผู้คนชื่นชอบคุณตรงนี้นะครับ นอกจากนี้คุณยังเป็นคนที่ไม่ยอมใครไม่ยอมก้มหัวให้กับความผิด ความไม่ยุติธรรมทั้งหลายคุณจะต่อสู้จนถึงที่สุดถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกนะประมาณนี้ก็ข้อดีมันคือ เป็นการรักษาสิทธิ์นะรักษาสิทธิ์ของตัวเองแต่ว่าก็เตือนไว้นิดนึงว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันดูอันตรายเกินไปในการรักษาสิทธิ์เราถอยก้าวหนึ่งก็ได้ถอยมานิดนึงก็ได้ ยอมเขาก่อนก็ได้เพื่อรักษานะรักษาเขาเรียกรักษาความสงบรักษาชีวิตบางอย่างบางที การต่อสู้มากเกินไปอาจจะนำอันตรายมาได้ก็พิจารณาเองว่าสถานการณ์ตรงหน้าอันตรายมากน้อยแค่ไหนถ้าไม่มีอันตรายลุยเลยแต่ถ้ามีอันตรายหรืออาจจะส่งผลกระทบด้านลบได้ให้ถอยมาสักก้าวหนึ่งก่อนแล้วค่อยว่ากันนะอันนี้ใส่กล้าได้กล้าเสียกล้าลุยเนี่ยมันดีแต่ถ้ามากเกินไปก็อาจก่ออันตรายได้แนะนำตรงนี้เท่านั้นนิดเดียวแล้วก็นอกจากนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรชีวิตคุณมักจะมีโชค มีสิ่งดีๆเข้ามาเสมอแล้วคุณก็จะบริหารทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณได้เป็นอย่างดีนะคุณกองที่1ประมาณนี้นะครับเสน่ห์ของคุณอยู่ที่การที่คุณมีความสามารถรอบด้านคุณสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองและสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยคนอื่นเขาชอบคุณมากเลยนะครับโอเคครับเสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความสามารถครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อคุณมีเสน่ห์ด้านไหนเป็นพิเศษคุณได้ไพ่ The Fool โอ้โห ความคิดสร้างสรรค์นำมาก่อนเลย Judgment น่า เป็นคนยุติธรรมเป็นคนตรงไปตรงมา ราชาดาบ ชัดเจนเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ไม่ยอมคนนะ The Lover มีความเป็นนักรักที่ดีด้วยเหรอเดี๋ยวมาดูกัน ก้าวไม้เท้า คุณบ้างานหรือเปล่า คุณจริงจังกับการทำงานมากเกินไปจนป่วยหรือเปล่าตอนนี้ คุณกองที่2ไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวคุณมีเสน่ห์ด้านไหนเป็นพิเศษคุณมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนในแง่ของการมีความคิดสร้างสรรค์การรู้จักทำสิ่งใหม่ๆการทำอะไรเซอร์ไพรส์ผู้คนอยู่เสมอในทางที่ดีนะ คุณจะมีอะไรใหม่ๆมาให้คนรอบข้างได้แปลกใจได้ตื่นตาตื่นใจได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตอุปกรณ์อำนวยความสะดวกข้าวของเครื่องใช้หรือแม้แต่แนวคิดคำพูดคำจาทัศนคติอะไรก็แล้วแต่มันจะดูล้ำไปกว่าชาวบ้านเขาก้าวหนึ่งอ่ะ คนก็จะทึ่งว่าเฮ้ยคิดได้ไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นทางที่ดีนะเป็นคำชมนะครับเป็นทางที่ดีแล้วก็ คุณจะชอบมองอะไรตามความเป็นจริงคุณจะยึดถือความถูกต้องเป็นหลักอันนี้ก็เป็นข้อดีของคุณอีกอย่างหนึ่ง จุดแข็งของคุณอีกอย่างหนึ่งที่เป็นได้ทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนก็คือความมั่นคงในจิตใจความเด็ดเดี่ยวแต่ถ้ามั่นคงมากเกินไปจนกลายเป็นความยึดมั่นถือมั่นก็ไม่ดีขอให้ดูตามสถานการณ์แล้วกันนะว่าจุดไหนควรเข้มแข็งจุดไหนควรผ่อนปรนอะไรประมาณเนี้ย ผมว่าคุณรู้ตัวเองแหละ และที่สำคัญคุณมีความเป็นนักรักด้วยแม่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าชู้เอ๊ะหรือว่าเจ้าชู้ฮะเดี๋ยวเจ้าชู้เปล่า นะความเป็นนักรักที่ดีในที่นี้หมายความว่าคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักทั้งความรักให้ตัวคุณเองและความรักให้ผู้อื่นนะคนที่อยู่ใกล้คุณจะมีความสุขเสมอคนบางคนอาจจะตกหลุมรักคุณโดยไม่มีเหตุผลเลยก็เป็นไปได้มันเป็นเสน่ห์อย่างประหลาดที่บอกไม่ถูกอ่ะตั้งแต่ข้อแรกที่บอกมาละความมีความคิดสร้างสรรค์ความยุติธรรมความเด็ดเดี่ยวอะไรก็แล้วแต่ทุกๆอย่างหลอมรวมเป็นตัวคุณทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนจะตกหลุมรักคุณง่ายๆแล้วคุณก็เป็นนักรักตัวฉกาจคนหนึ่งเลยแหละส่วนจะเจ้าชู้หรือไม่แล้วแต่คนอันนี้นะมันไม่เท่ากันมันจะไม่ตรงทุกคนหรอกแต่มีความเป็นนักรักตัวฉกาจแน่นอนถ้าคุณใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกคุณจะสามารถดึงดูดความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาได้มากมายไม่จำเป็นต้องเป็นความสัมพันธ์ฉันคู่รักนะจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนแบบ ญาติสนิทมิตรสหาย connection คู่ค้าหุ้นส่วนลูกค้าได้หมดการเจรจาของคุณจะทำให้ผู้คนพึงพอใจคุณจะเติบโตก้าวหน้าได้ด้วยเสน่ห์ของคุณนะคุณคนที่สองนะ แต่ให้ระวัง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 พออะไรกำลังจะดีแล้วอย่าทุ่มเทให้กับการใช้ชีวิตมากเกินไปอย่าบ้างานเกินไปอย่าหักโหมเกินไประวังป่วยแค่นี้แหละสั้นๆนะ ทุกอย่างดีแล้วนะเตือนเรื่องเดียวอย่าหักโหมทำอะไรอย่าหักโหมรู้จักทางสายกลางเอาแต่พอดีเอาแต่พอดีอย่าหนักเกินไปอย่าเบาเกินไปคุณนะคุณไม่เบาหรอกส่วนใหญ่คุณจะหนัก ทุ่มเทก็เกินร้อยนะ เพลาๆลงบ้างรักษาสุขภาพนะครับโอเคครับคุณกองที่2เดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อคุณมีเสน่ห์ด้านไหนเป็นพิเศษนะคุณได้ไพ่1ดาบโอ้เย่4ถ้วย9ถ้วย perfectionist หรือเปล่า ชอบความสมบูรณ์แบบหรือเปล่า The Star โอ้โหดาวเด่นคนหล่อคนสวยหรือเปล่า Emperor พลังอำนาจบารมีไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่พลัง Emperor กล่าวรวมๆได้ว่าคุณกองที่3ไม่ต้องอธิบายกันเยินเยอะยืดยาวคุณกองที่3คุณมีความเด็ดเดี่ยว ใจกล้าแกร่ง ไม่หวาดหวั่นหวั่นไหวอะไรคุณไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆ มีแนวโน้มจะเป็น perfectionist เป็นคนที่นิยมความสมบูรณ์แบบคุณจึงทำทุกสิ่งด้วยความตั้งใจไม่ปล่อยผ่านอะไรง่ายๆนะตัวคุณเองเอาจริงๆแล้วนอกจากความสามารถของคุณแล้วคุณมีจุดเด่นด้านรูปร่างหน้าตาด้วย ไม่จำเป็นว่าต้องหล่อต้องสวยแบบดาราไม่จำเป็นแต่คุณมีเสน่ห์ คุณจะเป็นดาวเด่นในสังคมของคุณเลย ไม่ว่าคุณจะมีชื่อเสียงมากหรือน้อยแค่ไหนก็ไม่เกี่ยวแต่ผู้คนจะชื่นชมคุณผู้คนจะอยากอยู่แวดล้อมคุณอยากเข้าหาคุณสนใจคุณให้ความสนใจคุณคุณจะเป็นดาวเด่นในสังคมของคุณนะคุณมีอำนาจวาสนาบารมีดีมีบุญมาดีทำบุญมาดีก็ว่าได้นะเกิดมาค่อนข้างสุขสบายเลยไม่ต้องไปดิ้นรนเหมือนคนอื่นเขาถ้าคุณยังดิ้นรนอยู่นั่นแปลว่าคุณคาดหวังในความสมบูรณ์แบบทำให้คุณอาจจะเหนื่อยเกินไปนะถ้าคุณเพลาๆลงบ้างมันก็ชีวิตก็จะสบายขึ้นเพราะคุณก็ไม่ได้ขาดอะไรแล้วก็ ให้เกร็ดเล็กๆน้อยๆอัดแถมให้นิดนึงว่าคุณกองที่3เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรแบบกระทั่งรายละเอียดเล็กน้อยเช่น สัตว์ทั้งหลาย จิ้งจกตุ๊กแกแมลงสาบงูอะไรแบบเนี้ยคุณอาจจะไม่กลัวสัตว์คุณอาจจะเป็นคนที่ฆ่าหมีได้ด้วยมือเปล่าเฮ้ยไม่ขนาดนั้นล้อเล่นคุณอาจจะเป็นคนที่จับงูได้ด้วยมือเปล่าจับแมงสาบจับจิ้งจกอะไรได้ไม่กรี๊ดกราดไม่กลัวอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้เวลาคุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนคุณจะเป็นคนโดดเด่นเพราะถ้ามีสัตว์หลงเข้ามาคุณสามารถจับไปปล่อยได้เอ๊ะนี่ไม่ใช่เอาฮานะนี่พูดจริงแถมให้ข้อหนึ่ง ไอ้นอกจากคุณสมบัติอื่นๆอะไรของคุณเนี่ยแต่ผมมองดูแล้วคุณมีพลังอะไรสักอย่างที่คุณไม่กลัวสัตว์คุณไม่กลัวเรื่องจุกจิกจุกจิกอ่ะ ใจแกร่งอ่ะจับงูได้จับแมงสาบได้อะไรแบบนี้ <laughs> อาจจะฟังดูขำๆนะเพลินๆนะแต่ไม่ขำเว้ยนี่เรื่องจริงนะประมาณนี้คุณกองที่3คุณเป็นคนที่ใจเด็ดใจแกร่งรักความสมบูรณ์แบบทำอะไรทำจริงแต่ระวังความเครียดจะทำให้เหนื่อยเกินกว่าเหตุแล้วก็มีแนวโน้มที่คุณจะอยู่ในกลุ่มคนเด่นคนดัง หรือคนที่โดดเด่นในสังคมของคุณประมาณนี้คุณกองที่3ชัดเจนนี่คือเสน่ห์ของคุณนะครับภาพรวมทั้งหมดหลอมรวมเป็นเสน่ห์ของคุณทำให้ผู้คนชื่นชมคุณนะครับโอเคครับครบถ้วนนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ